เปิดตำนานพระแม่กาลีเทวีแห่งพลังอันยิ่งใหญ่ หลายๆ คนคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าประเทศไทยเรานั้นต่างก็ควบคู่ไปกับความเชื่อและความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย รวมไปถึงการกราบไหว้ขอพรทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภและปัดเป่าอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ต่างต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งกันทั้งนั้น วันนี้จะมาอธิบายถึงตำนานของเทวีพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นเทวีที่ใครหลายๆคนต่างมีความนับถือและศรัทธาต่อเทวีพระองค์นี้กันมากมาย ไม่ว่าจะในประเทศอินเดียหรือในประเทศไทยก็ตาม เทวีพระองค์นี้มีพระนามว่าพระแม่กาลีนั่นเอง สำหรับประวัติของพระองค์ท่านนั้นจากตำนานได้กล่าวไว้ว่าพระแม่อุมาซึ่งอยู่ในปางที่มีพระสิริโฉมอันงดงาม เสด็จสู่สนามรบเมื่อเหล่าอสูรร้ายได้เห็นก็พยายามต้องการที่จะได้พระนางไปเป็นพระชายา แต่พระนางได้ต่อสู้กับเหล่าอสูรร้ายด้วยความพิโรธในปางของพระแม่กาลี จนอสูรร้ายทั้งหลายถึงแก่ความตายจนเกือบหมดเหลือเพียงแต่อสูรที่ชื่อว่ามาทูที่ทรงสังหารอย่างไรก็ไม่ตาย เพราะอสูรตนนี้เคยได้รับพรจากพระศิวะให้มีชีวิตเป็นอมตะ หากเลือดมีการหยดลงถึงพื้นดินก็จะเกิดเป็นอสูรอีกมากมายไม่มีสิ้นสุด จนเป็นกังวลเดือดร้อนถึงพระศิวะเป็นอย่างมาก ดังนั้นพระศิวะทรงประทานวิธีให้พระแม่กาลีดื่มเลือดอสูรทุกครั้ง อย่าให้ตกถึงพื้นดิน หลังจากนั้นอสูรมาทูตนนั้นจึงถึงแก่ความตายไปในที่สุด หลังจากพระแม่กาลีชนะอสูรมาทูแล้วพระองค์ท่านทรงมีความดีอกดีใจเป็นอย่างมากกระโดดโลดเต้นเพื่อฉลองชัยชนะ แต่ด้วยตบะอันแรงกล้าทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อโลกมากมาย เมื่อพระองค์ทำการกระทืบพระบาทลงบนพื้นดิน จนทำให้พระศิวะเข้าห้ามปรามก็เกรงความดุร้ายของพระองค์ ท่านจึงทรงใช้อุบายทอดพระกายลงบนพื้นดินที่พระแม่กาลีจะกระทืบพระบาทลงไป เมื่อพระแม่กาลีเห็นพระศิวะที่พื้นดิน ด้วยความจงรักภักดีต่อพระศิวะเป็นอย่างยิ่ง ก็ทรงหยุดชะงักและแลบลิ้นด้วยความเขินอายนั่นเอง พระแม่กาลีเป็นปางอวตารภาคหนึ่งของพระแม่อุมาในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งลักษณะพระวรากายของพระองค์นั้นมีสีดำ จะมีพระพักตร์ที่มีลักษณะดุร้าย มีจำนวน10พระกร ทรงถืออาวุธร้ายและแลบลิ้นยาวถึงทรวงอก ที่ริมฝีปากมีเลือดไหล หยดเป็นทางยาว เครื่องประดับนั้นจะเป็นหัวกะโหลก พระแม่กาลีทรงมีอำนาจอิทธิฤทธิ์ในการปราบปรามสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง มีพลังอันแรงกล้าสร้างความวิบัติแก่เหล่าอสูรอย่างรุนแรงและเด็ดขาด จะมีการซ่อนเร้นไว้ซึ่งความน่ากลัว ผู้บูชาพระแม่กาลีอย่างถูกต้องและเคร่งครัดนั้น พระแม่กาลีจะประทานความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและอำนาจเหนือผู้อื่นทั้งปวง พระแม่กาลีตามหลักความเชื่อของไทยนั้น ทรงมีพลังอำนาจในการขจัดคุณไสยลบล้างมนต์ดำสิ่งที่ไม่ดี หากบุคคลใดถูกกระทำทางไสยศาสตร์ เมื่อผู้นั้นได้สวดบูชาอ้อนวอนต่อพระองค์ท่านแล้ว พระองค์ท่านก็มักจะให้พร ซึ่งจะขจัดสิ่งอาถรรพ์ชั่วร้ายให้หายไป และพระองค์ท่านจะประทานในสิ่งที่ต้องการเป็นไปได้ หาก ให้ได้รับมาอย่างง่ายดาย เพียงแค่ผู้ใดกระทำการสวดบูชาสรรเสริญและถวายสังเวย แต่พระองค์ท่านเป็นประจำ พระองค์ท่านก็จะประทานความปลอดภัยมาสู่ผู้นั้น และทรงบันดาลให้เกิดความสงบสุขแก่ผู้ครองเรือนทั่วไป คุ้มครองรักษาผู้ที่บูชาจากอันตรายและอุบัติเหตุร้ายแรงนั่นเอง พระแม่กาลีทรงมีบุคลิกภาพที่ยากแก่การเข้าใจ มีความลึกลับที่สุดในบรรดาเทพเทวาทั้งปวง พระองค์ท่านทรงมีความดุดัน เกรี้ยวกราด รูปลักษณ์และอุปนิสัยล้วนเต็มไปด้วยความน่ากลัว แต่พระองค์ท่านก็จะทำลายเฉพาะเหล่าอสูรปีศาจและมนุษย์ที่กระทำความชั่วร้ายเท่านั้น เนื่องจากพระแม่กาลีก็คือเทพซึ่งปกป้องคุ้มครองผู้กระทำความดี เช่นเดียวกับเทพเทวาพระองค์อื่น สำหรับผู้ที่มีจิตใจไม่มั่นคง กำลังมีปัญหาหรือมีเหตุการณ์ร้ายแรงที่ทำให้จิตใจอ่อนแอ สามารถกระทำการบูชาพระองค์เพื่อขอความเข้มแข็งและเด็ดขาด ผู้ที่เจอคุณไสย มนต์ดำหรือถูกเบียดเบียนจากพลังชั่วร้าย จากอำนาจไม่ดีทั้งจากมนุษย์และอมนุษย์ สามารถขอพระเมตตาจากพระองค์ท่านช่วยขจัดและทำลายให้พินาศสิ้นไปได้ โดยที่ ฝันร้ายหรือเจอสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ สามารถกระทำการบูชาพระองค์ท่านด้วยประทีปสีแดง พระองค์ท่านจะช่วยปัดเป่าให้หายไปในที่สุด นอกจากนั้นพระองค์ท่านยังโดดเด่นในเรื่องของการให้โชคลาภและหน้าที่การงานต่างๆ อีกด้วย พระแม่กาลีท่านจะโปรดปราน อารตีไฟหรือการบูชาไฟเป็นอย่างมาก โดยทั่วไปให้นำเทวรูปของพระองค์ท่านรองด้วยผ้าที่มีสีแดงหรือสีดำ วิธีการบูชาพระแม่กาลีจะต้องถวายน้ำ นม ผลไม้ ดอกไม้ที่มีสีแดง ผู้บูชาที่เคร่งครัดต้องสวดบูชาพระแม่กาลีทั้งเช้าเย็น ซึ่งบทสวดบูชาพระองค์ท่านมีดังต่อไปนี้ โอมศรีมหากาลิกาโยนะมะ โอมเจมาตากาลี โอมสตีเยมาตากาลี โอมศรีมหากาลีมาตานะมัต โอมกาลีโอม สำหรับใครที่ประสบปัญหาต่างๆ หลายๆ ด้าน หรือมีอุปสรรคมากมายในชีวิต ลองหันมาสวดบูชาขอพรพระแม่กาลีกันดูนะคะ เผื่อเรื่องร้ายๆ ที่พบเจอจะกลับกลายมาเป็นเรื่องที่ดีเข้ามาในชีวิตแล้วก็ได้นะคะ หวังว่าบทความนี้จะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆ คน ไม่มากก็น้อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ